การที่เรามารวมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าก็ตามทำวัดเย็นก็ตามที่เราได้รวบรวมกันสวดมนต์ เป็นมงคลของชีวิตเป็นธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ของพระธรรม สรรเสริญพระธรรมเพราะว่าพระธรรมเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเป็นตัวแทนของ พระพุทธเจ้าที่ท่านนิพพานไปแล้วว่าธรรมวินัยจะเป็นศาสดาของเราหลังจากที่เรานิพพาน ฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่กับพระธรรมอยู่กับพระอริยสงฆ์อยู่ไงนะ ถ้าเราไม่เชื่อว่าพระธรรมอยู่ในโลกนี้พระอริยสงฆ์ไม่มีมันก็จะหมดจากศาสนาไปครูบาอาจารย์ที่พระอาจารย์ฟัง ธรรมะครูบาอาจารย์หลวงปู่ใหม่ท่านเทศเป็นชั่วโมงกว่า ฟังแป๊บเดียวนะมันซึ้งในคำเทศของท่าน ซึ้งในธรรมคำสั่งสอนของท่านเพราะว่าท่านก็บวชด้วยประเพณีนะ บวชให้พ่อให้แม่อยากได้บุญได้กุศลได้บารมีด้วยในสุดบวชไปเรื่อย ก็ซึมซับธรรมะเรื่อยๆเรื่อยๆบวชตั้งแต่เป็นเณร ในสุดท่านก็ ไม่สึกออกไปก็ประพฤติบัติตามครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นปฏิปทาครูบาอาจารย์ ประพฤติบัติเรียนรู้ กายวาจาใจเจ้าของนี่จนเองตัวเองได้บรรลุธรรมพระอรหันต์ก็เริ่มหมดไปแล้ว เมื่อไม่กี่อาทิตย์ผ่านมาหลวงปู่ใหม่ท่านก็มรณภาพไปแล้วอยู่ที่วังน้ำเขียว อยู่ที่โคราช ใกล้ๆวังน้ำเขียวอำเภออะไร แต่ท่านก็มรณภาพไปแล้วพระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย มรณภาพไปจิตใจแล้วก็ทำธรรมดามันก็ ปลงธรรมะสังเวชแต่เราก็ไม่ได้ตกใจเพราะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราก็ต้องทำเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าเป็นผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เอากายเอาวาจาเอาจิตใจเรามาสวดมนต์มาสร้างคุณงามความดี เพราะพระอริยเจ้าก็หมดไปตามเหตุตามปัจจัย 2,564 ปีแล้วมีแต่เสื่อมทรามไป คนก็ไม่เห็นคุณค่าของศาสนาหันเห็นวัดเห็นวาทำแต่พิธีกรรมทำแต่ความเคยชินทำแต่พิธีกรรมเลยการประพฤติบัติในการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนก็ไม่ค่อยมีเริ่มเหินห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะ หมดไปใน 5,000 ปีนี่ตอนนี้ 2,564 แล้วไม่แต่เสื่อมไม่แต่สิ้นแต่จะเสื่อมสิ้นยังไงมันก็อยู่ที่ ตัวบุคคลนั่นนะถ้าบุคคลไม่น้อมธรรมมาประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจมันก็จะหมดไป จิตใจของปุถุชนเพราะว่าปุถุชนมันก็มีคนที่อยู่ในโคลนในตมมันก็ยังอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่เห็นคุณค่า ของศาสนาของธรรมคำสั่งสอนมี มีความเป็นพุทธแต่ทะเบียนบ้านไม่เป็นชาวพุทธในการประพฤติปฏิบัติเลยโดนศาสนาอื่น กวาดต้อนไปสู่ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ต่างๆเลยกลายเป็นศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลามศาสนา พราหมณ์ไปก็มีเยอะแยะมากมายเพราะอะไรเพราะไม่ได้ศึกษาศาสนาที่ตัวเองนับถือก่อน หมู่มากลากไปอัตตาธิปไตยประชาธิปไตยมันก็ไปตามโลกตามวัฏสงสาร เราให้ร่างกายให้ชีวิตเขาได้แต่เราไม่สามารถให้สติปัญญาเขาได้ แต่เขาอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรอาจจะเป็นคนที่มาชดใช้กันนะแต่เราไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นคนเรามันก็เราให้เราตั้งมั่นไว้ก่อนถ้าเราตั้งมั่นไว้ จิตคนรอบข้างจะไม่ตั้งมั่นก็เรื่องของเขา เพราะว่า พระพุทธเจ้าท่านว่าให้ช่วยตนเองพ้นจากบ่วงคือบ่วงคือราคะโทสะบ่วงที่มันผูกรัดให้เราอยู่ในกามภพ รูปภพอรูปภพเวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ ฉะนั้นไฟไหม้หัวเราต้องปัดตัวเองก่อนเราจะไปปัดให้ผู้อื่นไม่ได้ เพราะไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะนี่ ราคะคินีโทสะคินีโมหะคินีย่อมไหม้หัวปุถุชนคนทั่วไปไม่อยู่ไม่เคยดับ นี่นะฉะนั้นเราจะเป็นปุถุชน เป็นกัลยาณชนหรืออริยชนก็อยู่ที่การประพฤติทางกายทางวาจาทางใจแล้วนี่ ถ้าเราประพฤติดีปฏิบัติชอบเราไม่ต้องกลัวการเวียนว่ายตายเกิดการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเหมือนเราสวดทำวัดเนี่ย พุทธเจ้าท่านสอนให้เราเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตานี่เนี่ย พระยาเจ้าท่านเห็นอนัตตาจริงๆท่านเลยไม่มีทุกขัง ไม่เป็นอนิจจังเพราะท่านเห็นสูงสุดของธรรมะคือความเห็นอนัตตาไม่ใช่ของเรา ท่านเลยออกบวชได้ ออกบวชออกจาก โลกได้เหมือนรัฐบาล เป็นลูกชายเศรษฐีร่ำรวยมหาศาล มีเมียมีครอบครัว แล้ว ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าฟังไปเรื่อยๆซึมซับไปเรื่อยจนได้ศรัทธาออกบวช พ่อแม่ก็ไม่อยากให้บวชเป็นลูกชายคนเดียวไม่อยากให้บวชไม่อยากให้ บวชหรอกเพราะมีภรรยาก็ อยากให้อยู่ครองฆราวาสเนี่ยอยากได้ทรัพย์สินอะไรเราจะให้ทานแล้วก็มีเยอะแยะมากมายแต่ท่านโบมีท่านเต็มแล้วท่านก็ไม่ติดใน โลกียทรัพย์ทรัพย์ภายนอก ได้ฟังพุทธเจ้าสอนอานิสงส์การให้ทานผลของการให้ทานรักษาศีล อานิสงส์ของทานรักษาศีลทำให้เกิดสวรรค์ในเกิดสิ่งต่างๆเนี่ยข้อที่4คือว่า ท่านสอนให้เราเห็นโทษของกามกามคุณพุทธเจ้าท่านสอนให้โทษแห่งกาม เพราะกามทำให้เวียนว่ายตายเกิดในกามภพรูปภพอรูปภพกำเนิดทั้งสี่เกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดในเข้าไข่เนี่ยคือว่ากำเนิดทั้งสี่ นี่นะพุทธเจ้าถ้าเห็นโทษในกามเพราะการเวียนว่ายตายเกิดมาผูกโกรธมาด่ามาว่ามาเสียดสีมันก็มีอยู่แล้วครอบครัวมันไม่กระทบทางกายก็ทางวาจาก็มีแต่จิตใจให้เราหนักแน่นไว้หนักแน่นในบุญกุศลในบารมีมันสร้างสมสั่งสมคุณงามความดีไว้เนี่ยพุทธเจ้าท่านให้ คนเห็นโทษของกาม และข้อสุดท้ายนี้สำคัญ พุทธเจ้าสอนให้เราเห็นอานิสงส์การถือการออกบวชการออกบวชไม่ใช่ว่าจะใครจะบวชง่ายๆต้องมีของเก่า มีโบมีเก่าของเก่าที่ได้บำเพ็ญมาได้ฟังธรรมะได้เกิดศรัทธาไปเรื่อย เพราะว่าการละจากกามทั้งหลายเป็นผู้ที่ ออกจากบวชออกมาบวชประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เข้าถึงความหลุดพ้นเข้าถึงโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ ถึงเกิดก็ไม่เกิดไม่เกิน7ชาติถ้าเข้าถึงความโสดาบันปฏิผล ไม่เกิด7ชาติถ้าเป็นสกทาคามิเกิน3ชาติถ้าเป็นอนาคาไม่เกินชาติเดียว ถ้าเป็นอรหันต์ก็ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพหน้าต่อไปนี่นะ พุทธเจ้าท่านว่าอานิสงส์ของการถือพรหมจรรย์ การออกบวชนี้สุดยอดแห่งการประพฤติเหมือนพุทธเจ้าท่านเห็นเทวทูตทั้งสี่ เห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตายเห็นสมณพราหมณ์นี่นะพุทธเจ้าท่านเห็นสี่อย่างด้วยกัน ท่านเลยออกบวช สมบัติจักรพรรดิจะผุดลอยมาให้ท่านได้ครองอีกท่านก็ไม่เอาสมบัติจักรพรรดิสมบัติผัดกันชมชมไม่นานมันก็ต้องล้มหายตายจาก แม้แต่ลูกชายของท่านมาขอพระราชสมบัติเพื่อจะไปครองราชย์ แม่ก็ให้ไปขอเนี่ย แม่ก็ไปให้ขอเนี่ยพิมพายโสธราให้ไปขอสมบัติจาก พระพุทธเจ้าพุทธเจ้าได้ให้สมบัติทางโลกไปมันก็ได้แค่นั้นท่านเลยให้สมบัติทางอริยทรัพย์ภายในศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพหุสัจจะจาคะปัญญาเนี่ย ให้ราหุลได้อริยทรัพย์ภายในราหุลท่านก็มีบุญเก่าท่านก็ มาบวชเลยพุทธเจ้าก็ให้บวชตั้งแต่เป็นสามเณรสามเณรองค์แรกของศาสนานี้ศาสนาพุทธก็มีสามเณรราหุลเนี่ยเณรองค์แรกที่บวช แต่ประเพณีมันก็ติดมาทาง ประเทศ เนปาลเขาต้องบวชตั้งแต่7ขวบ 6-7 ขวบหรือว่า10กว่าขวบก็เริ่มบวชเณรแล้วเนี่ย แต่การบวชเณร แบบนี้มันก็ได้ประเพณีแต่ถามให้ศึกษาตั้งมั่นหรือเปล่าก็ยังไม่ตั้งมั่นต้อง บวชพระต้องเรียนรู้ศึกษาธรรมะธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าเนี่ย อันนี้คือว่าประเพณีการบวชเณรมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พุทธเจ้าเลยให้อริยทรัพย์ไปจนราหุลได้ประพฤติปฏิบัติได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ไม่นานท่านบรรลุธรรมตั้งแต่7 ขวบเนี่ยเป็นอรหันต์ตั้งแต่เป็นเณรแล้วเป็นพระเถระเป็นผู้ที่หมดกิเลสราคะโทสะโมหะแล้ว เป็นเสขะบุคคลนะเป็นผู้ที่ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด คือว่าอเสขะบุคคลคือว่า ผู้ที่ยัง ต้อง ผู้ที่จบแล้วไม่ต้องเรียนรู้ศึกษาแต่ว่าเสขะบุคคลผู้ยังเรียนรู้ศึกษาเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันเราก็ต้องเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยฟังธรรมะครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้ไปก่อนแล้วค่อยธรรมะครูบาอาจารย์ระดับสูงๆขึ้นไปตามลำดับถ้าเราไม่มีนับ1นับ2นับ3ไปถึง10มันก็ต้อง สร้างไปตั้งตอนที่เรามีร่างกายแข็งแรงนี่นะเราอย่ามัวประมาทในชีวิตมันสร้างสมสั่งสมคุณงามความดีไว้ เพราะบุญนี้มันจะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ เหมือนที่เราท่องเมื่อกี้เนี่ย ปุญญานิปละโลกัสมิงปาติท่าโหติปานินันติบุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าดังนี้นะ โลกหน้าถ้าเรามีบุญมีกุศลมีบารมีเราก็ไม่เวียนต่ำเวียนมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติหรือว่าเราโบมีเต็มที่เต็มกำลังก็ไปสู่พระนิพพานได้ในชาติ ปัจจุบันหรือว่าชาติต่อไปตามเหตุตามปัจจัยที่บุญบารมีเราสร้างมาถึงนั้น ฉะนั้นเราไม่ต้องรอใครการรอคอยมันลำบากมันเนิ่นช้า ใครจะตามทันก็ทันใครจะไม่ทันก็จะทิ้งเหมือนหลวงตามาท่านว่าใครจะมาสร้างบารมีก็มาถ้าไม่มาก็ต้องปล่อยทิ้งไม่มีใครรอใครหรอกต่างคนต่างทำต่างคนต่างแสวงหา คุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตนี้ถ้าจิตใจเรามีความตั้งมีมั่นมีความศรัทธามีความเลื่อมใสแล้วเราก็ ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมไม่หวั่นไหวต่อ ความทุกข์ความโศกโรคภัยต่างๆเราก็พยายามสร้างคุณงามความดี ก็ขอโมทนากับทุกท่านเนาะที่เรามารวบรวมกัน มาฟังธรรมะมา สวดมนต์มาแผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัยจงเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีคิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูก ตรงถูกธรรมขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จด้วยพลันจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ